ขับมอเตอร์ไซค์วิ่งวินออกได้ไหมคะ ออกได้อาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์ก็ซื้อได้นะครับผมลูกค้ามาจากพัทยาขี่วินมอเตอร์ไซค์มาเมื่อนั้นครับพี่น้องครับ เอาไปเซ็นสัญญารับรถเรียบร้อย มือรับรถก็ยังแลนขี่วินมอเตอร์ไซค์มารับรถอยู่พี่น้องครับ ถามว่าซื้อได้บ่ซื้อได้นะครับผมเอกสารกับบ่ยุ่งยากนะครับ ขอให้ว่าให้เฮามีเอกสารตรวจสอบได้ มีอย่างแน่หนึ่งมีเสื้อวินนั่นแหละครับพี่น้อง ใบขับขี่สาธารณะ บัตรประชาชน 3 อย่างเฮาเท่านั้น ก็สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสามารถซื้อรถได้เป็นของเจ้าของนะเด้อพี่น้องเด้อมาแนะนำรถเข้าใหม่ให้หนึ่งคันครับพี่น้องครับ เป็นนี่เลย Isuzu D-Max นะครับพี่น้องครับ เกียร์ออโต้แคปยกสูงปี 2016 โอ้โหเด็กเกียร์ออโต้นะครับ แล้วสังเกตหัวน็อตสิ น็อตเครื่องเดิมหมดครับร่องแก้มซ้ายขวาเดิมหมดระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS แผ่นเพจเดิมโรงงาน มาร์คชอล์กแต้มสีอยู่สวยครบนี่เบิ่งดิ เครื่องยังสวยเครื่องยังงาม กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ได้เลยนะครับพี่น้องครับ อาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์กับอาชีพสุจริตคือกันซื้อรถได้คือกันครับพี่น้องครับบ่ต้องห่วงนะ จัดให้ครับแม็กไม่ยังไม่อยากได้แจ้งนะครับ เดี๋ยวจัดให้ครับพี่น้องครับได้เกียร์ออโต้ไปใส่งานนะครับ ขับมันขับสนุกขับสบายนะครับบ่เมื่อยมือเมื่อยตีนพี่น้องครับนะร่องแก้มซ้ายขวาประตูเดิมหมด แผ่นเพจเดิมนะครับกระบะได้หนึ่งงามๆแม็กซิ่งเลือกไล่มาเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนซื้อได้ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้จัดให้ตลอดจัดบ่เคยขัดพี่น้องบ่ว่าพี่น้องสิเฮ็ดอาชีพอีหยังเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพออกรถ0 บาทฟรีดาวน์จากพี่น้องจ๋าตัวนี้เป็น 1.9 Z ตัวท็อปเด้อพี่น้องเด้อเป็นเกียร์ออโต้นะครับท็อปของรุ่นเด้อพี่น้องเด้องามๆแบบพี่ถูกใจพี่น้องบออยากได้แบบไหนบอกเสี่ยยะเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมเอามาเบิ่งภายในครับนี่เดิมๆสวยๆกุญแจเป็นรีโมทเลขไมล์อยู่ที่ ดูเลขไมล์ก่อน ช้านิดนึง พอขึ้นนิดนึงเลขไมล์ มาสิลูกเอ้ย 80,000 โลโอ้ยพี่น้องไม่หน่อยแห้งนะครับไมล์ 80,000 เกียร์ออโต้กุญแจรีโมทฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฮอดหน้าบ้านกระจกไฟฟ้านะครับผมจัดให้พี่น้อง FC อ้าวอาชีพวินมอเตอร์ไซค์ก็ซื้อได้เป็นอาชีพสุจริตเหมือนกันเอกสารก็ยังที่เสี่ยยะบอกครับผมบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านใบขับขี่สาธารณะนะครับแล้วก็เสื้อวินนะครับผมที่เฮาแลนอยู่นั่นแหละครับมีเสื้อวินตรวจสอบได้นะครับจัดไปเนาะเอ้าอยู่เหนืออีสานกลางใต้จัดให้ได้หมดจัดให้ตลอดครับบ่ว่าพี่น้องสิอยู่ทางไหน FC เสี่ยยะเป็นกำลังใจกันคอมเมนต์รายงานตัวเด้อว่ารับชมอยู่จากจังหวัดอหย่างแน่นะครับพี่น้องมื้อนี้เสี่ยยะบ่มีหยังสิให้พี่น้อง FC นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆแล้วก็สวัสดีครับ